ผัดอะไรครับ อันนี้ผัดอะไร ยา ดึงออกมาอีกโต๊ะตัวนั้นน่ะ มันไม่พอหรอกคน
อ๋อมายืน
พอไหม
ล้อมเอา
โอเค
อันนี้เอาไว้ผัดจืดอันนี้ก่อน
ไม่รู้เมนูอะไรนะครับ กินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็ไม่ต้องกิน จบ เออ <coughs> ไก่
เดี๋ยวนะพี่ก่อน
ไก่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  รสดี
พริกมันน้อยไปหรือเปล่า
โอ้โห ไม่น้อยหรอกเอาเลย
ไก่ขนาดเนี้ย
โอ้ บอกเลยเลย ใช่ไหม เออ เดี๋ยวติดใจ คิดยังไงผัดไก่วะ
ก็หมูมันเบื่อก็เบื่อแล้วดิหมูก็ใส่หมูสับไปแล้ว
เหรอ
ต้มจืดเต้าหู้หมูสับผักน้อยไปหัวเดียวเลย น้ำเยอะไม่สดน้ำแล้วกัน
ไม่มีใครกินผักหรอก เอาเร่งขึ้นอีกเร่งเร่ง
ต้องใส่น้ำหน่อยนะให้มันสุก
เอาน้ำมา
ขวดน้ำกินก่อน
ใช่เหรอ
ใช่ขวดใส่กับข้าว ผัดให้มันหอมก่อน
ผัดให้หอมก่อนนะครับ
ชิ้นใหญ่เลยไม่ต้องรอให้มันสุก
เขาเรียกว่าอะไรนะคั่วไก่
ไก่ผัดโหระพา
ไก่ผัดโหระพา
ก็เหมือนจะเรียกกะเพราใบโหระพา
ผมว่ากับข้าววันนี้อร่อยนะหมดแน่
พัดลมแอร์เราไปไหนวะ
ข้างในแล้ว
เอาเออหาอะไรคนเปิดคน
พัดลมแอร์
ต้องใส่น้ำ
อันเหลืองๆก็เปิดได้ ใครมาบีบอะไรเล่นวะ
ขายของมั้ง
น้ำไก่ออกแล้วไม่ต้องใส่ก็ได้
ไม่สุก ไม่สุกนะ
เรา
ใช่ แต่ชิ้นมันไม่เลยอะกระดูกมันอะกระดูกมันไม่เกินสูตรยูทูบ
สูตร YouTube <coughs> สูตร YouTube
พี่โอมพี่ตาไม่อยู่แล้ว ใช่ไหม
ไม่รู้
เอาเห็นพี่ตาถือของแล้วก็ไป
ไม่เห็นรถ
ไปแล้ว
ไปได้เลย
ไปข้าวแล้ว เป็นเจ้าไปเลยไม่เห็นดูเขาเผ็ดเลย
ใช่กินไม่ได้แล้ว
ดูตามอากาศหนาวให้
เอาไม่แมวแมวออกลูก
นะ ใส่น้ำไปนะมันจะได้สุกด้วย
ข้างบ้านนะ สีดำๆกับน้ำตาล
ใส่น้ำให้มันจมมันจะได้สุก ใส่น้ำให้มันแห้งแล้วสุกแล้ว
เออ
ให้กระดูกมันจมน้ำอยู่ ตายแล้ว
เอ๊ะ โอ้ แห้งก็คือว่าใช้ได้ใช่ไหมเนี่ย
ไม่ต้องปรุงเลยให้ปรุงเลย
ไม่ปรุงก่อนเลยมันจะได้เข้าเนื้อ
ไม่เอาน้ำมันแห้งก่อน แล้วเราเห็นแห้ง
มันแห้งแล้วมันจะได้เข้าเนื้อพอดีเลย เข้าเนื้อเข้าหนัง
ผิดสูตรอีก
มีสูตรดีนะมีสูตรด้วยนะครับผม
ปิดฝามันจะแห้งเร็วนะหรือเปิดฝาให้แห้งเร็ว
เปิดฝาแล้วแห้ง
เปิดฝาให้แห้งเร็วนะ
อืม
เดี๋ยวเอาให้ คนไหมมันจะแห้งเลย มันแห้ง
เปื่อยแล้วเนี่ย ร่อนแล้ว
มันก็กระดูกมันกระดูกแบบจุดๆเลยอ่ะมันไม่ต้องเคี้ยวอ่ะ
นี่มันเปื่อยแล้วมันทะเลาะออกแล้วนะ
มันก็ลองดูอ่ะมันแห้งมันดีอ่ะแดงแดงเลยไหม เทไปดิ
มันแดง ไก่เหนียวเลยนะ